สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่กำนันสิพามาเบิงสตอรี่ของต้นไม้ต้นนี้นะคะ นี่คืออิพิด่างนะคะ อิพิด่าง อิพิด่างต้นนี้พี่น้องเอ้ย มีสตอรี่เด้จ้า มีสตอรี่ค่ะ สืบเนื่องจากเมื่อตอนที่มีกระแสกับไม้ด่างเนาะ เมื่อ 2 ปีที่แล้วแล้วกันเนาะค่ะเนาะ เมื่อตอนนั้นที่กระแสไม้ด่างกำลังเฟื่องฟูเนาะพี่น้อง แล้วอิพิด่างต้นนี้ก็ติดกระแสด้วยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ด่างแบบไหนก็มีกระแสนะคะ ช่วงนั้นเนาะ ที่นี่ก็มีน้องคนหนึ่งเขาก็ด้วยความที่เป็นกระแสเนาะ เขาก็อยากจะเลี้ยง ก็ไปซื้อมาเลี้ยงพี่น้องเอ้ย ซื้อมายอดหนึ่งน้อยๆ เด้ ซื้อมาอันน้อยๆ ค่ะ เป็นข้อ เขาจะตัดเป็นข้อเลยนะ เมื่อก่อนเนี่ย เขาจะตัดเป็นข้อๆ แบบนี้เลย ว่ากันเป็นใบเลย แต่ไม่โตเท่านี้นะ น้อยๆ เนี่ยแม่พี่น้อง น้อยๆ ลาวก็ซื้อมา แล้วทีนี้เขาก็เอามาเลี้ยงด้วยความที่ว่ายังไม่ทำความเข้าใจในการเลี้ยงเนาะ เขายังบ่มีความรู้ในการเลี้ยง เพียงแต่ว่าไม้ที่ติดกระแส เขาเห็นเขาก็อยากได้ ไปตามกระแสเนาะพี่น้อง เขาก็ซื้อมา ที่นี่พอเขามาเลี้ยง เขามาเลี้ยงแล้ว มันจะไม่รอด ก็มีอีกต้นหนึ่งคือเงินไหลมาด่างขาว มีสองต้นน้องซื้อมาเนาะ น้องซื้อมา น้องก็ซื้อมาแพงอยู่เด้ ช่วงนั้นเนาะ ทีนี้น้องจะไม่รอด ทีนี้เขาเห็นแม่กำนันก็ทำไม้อยู่ เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กันเนาะ เขาก็บอกว่าแม่กำนันว่าซั่น เอาไม้ต้นนี้ไปดูแลให้หนูแหน่ มันเป็นจังใดหนูเบิ่งมันคือสิบ่รอดแท้ว่าซั่น คือสิบ่รอดแท้ว่าซั่น เอาไปเฮ็ดให้หนูแหน่ว่าซั่น เฮ็ดจังใดเขาสิรอดว่าซั่น แล้วเขาก็คงจะเกิดการแบบเขาไม่มีเวลาดูแล แล้วเขาคงเกิดอาการเบื่อเนาะ เพราะว่าไม้ที่เราซื้อมาแล้วไม้เป็นกระแสนี่ เราก็ต้องการที่ชื่นชมเนาะ ให้เขารอด แต่น้องทำท่าจะไม่รอด ทีนี้แม่กำนันก็เอามา ก็เลยรับน้องมาทั้งสองต้น ก็มาล้างใหม่ มาทำใหม่ มาดูแลรักษาใหม่ ใช้สูตร ถ้าหากว่าทุกคนได้ดูคลิปแม่กำนันก็จะรู้เนาะ แม่กำนันก็เคยทำคลิปไว้อยู่เนาะ เคยทำคลิปไว้อยู่ในตอนช่วยเหลือน้องสองต้นนั้น ผลปรากฏว่า พอช่วยเหลือ พอดูแล พอเอามาฟื้นฟูดูแลใหม่ สำหรับเงินไหลมาด่างขาวไม่รอด <laughs> บ่รอดเลยพี่น้อง เพิ่นสาหัสแฮง เพิ่นสาหัสแฮง แม่กำนันเฮ็ดจังใดเพิ่นก็บ่รอด แต่ว่าอิพิขาวต้นนี้รอด ค่อยๆ ฟื้น ค่อยๆ ฟื้น ใช้ระยะเวลานานพอสมควร ค่อยๆ ฟื้นขึ้นมาเรื่อยๆ จน จนถือว่ารอดแล้ว แล้วน้องแข็งแรง ถอดยอดถอดใบไม้ ขึ้นมา2-3ยอด 2-3 ใบ4ใบ5ใบขึ้นมา ก็ ทีนี้ก็เลยเอาคืนให้กับเจ้าของ เอาคืนไปให้เพิ่นเพราะว่ารอดแล้ว บัดนี้เพิ่นก็เลยเอาคืนไปเลี้ยง พอเพิ่นเอาคืนไปเลี้ยง เพิ่นก็เอาไปเลี้ยง เอากระถางเขาน่ะ เอาไปตั้งไว้ใต้ต้นเชอรี่หน้าบ้านเพิ่นเนาะ มีโฮมเชอรี่เพิ่นก็เอาไปตั้งไว้ในโฮมเชอรี่นั่นแหละ แล้วก็ นับวันน้องก็ยิ่งเจริญเติบโตด้วยได้สภาพอากาศที่เหมาะสมด้วยแหละเนาะ ต้นไม้นี่ถ้าได้อยู่หม่องเหมาะสมหม่องใดเข้ามาเข้ากับสิงามเร็วเนาะพี่น้องเนาะ ที่นี่ พออยู่มาสักระยะหนึ่งเขาเจ้าก็เริ่มงามขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยขึ้นต้นเชอรี่ เขาก็เลื้อยขึ้นไปต้นเชอรี่นะคะ ที่นี่ ผ่านไปปีกว่าๆแม่กำนันก็ไม่ได้ดูอีกแล้วเนาะช่วงที่ 2-3 เดือนที่เขาเอาไปดูแลแม่กำนันก็ กะเอิ้นว่าเที่ยวไปเบิงอยู่บ้านอยู่ไกลกันก็เที่ยวไปเบิงอยู่เที่ยวไปจับเที่ยวไปเว้านำเที่ยวไปอ๋องามแล้วสวยแล้ว คือตั้งแต่เมื่อก่อนเนาะที่แม่กำนันเอาไปดูแลน่ะน้องเขายังไม่ใบฉีกนะคะยังไม่ใบฉีกใบเล็กๆเนาะเขาก็มีแค่รูตรงกลางแค่นี้ใบยังไม่ฉีกนะ ใบน้องอีพี่ยังไม่ฉีกก็ประมาณเท่านี้เนาะประมาณเท่านี้นี่ใบเท่านี้นี่ เขางอกขึ้นมา 3-4 ใบก็ยังไม่ฉีกนะคะยังไม่โตเนาะยังไม่ฉีกออกมาแบบนี้ ทีนี้ พอเขาโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆใบเขาฉีกเขาก็สวยแล้ว2-3 เดือนที่ น้องไปอยู่ บ้านของเจ้าของแม่กำนันก็เที่ยวไปอยู่ไปดูไปพูดด้วยอ๋อสวยแล้วสวยแล้วเนาะน้องก็มี ถอดยอดถอดอะไรมาเลื้อยขึ้นต้นเชอรี่สวยงามพอผ่านไป ปีกว่าๆแม่กำนันก็ไม่ได้ดูเลยเนาะไม่ได้ไปดูเลยกลับบ้านพอมาตรงนี้เนาะมาตรงนี้ก็เลยกลับไปดูเมื่อวานนี้เนาะสวยมากค่ะพี่น้องเอ้ยงามแห้งงามแห้งเนาะต้นนี้ที่แม่กำนันเคยซอยชีวิตเนาะงามแห้งงามหลายที่นี่เพิ่นก็ขยายไป ได้หลายกระถางแล้วเด้เพราะว่าเพิ่นก็สิขึ้นยาวๆเพิ่นก็บ่ให้ขึ้นไปสูงเพิ่นก็ค่อยตัดลงมาแล้วก็เอาไปเลี้ยงใส่กระถางก็งามรู้สึกงามเนาะที่นี่ยอดนี่แม่กำนันก็เลยเพิ่นก็เลยให้ยอดนี้แม่กำนันมามื้อวานนี่เพิ่นตัดสดๆมาเลยเนาะตัดมาอันนี้เพิ่นติดอยู่กับต้นเชอรี่เบิ่งค่ะนี่ห้อยเพิ่นติดเนาะก็แกะมาแกะมาปกติแล้วเฮาก็สิตัดเป็นคอเป็นคอนี่ไปช่ำเนาะอันหนึ่งข้อคือหนึ่งต้นแล้วทีนี้นี่แม่กำนันได้มาก็เลยรีบเอามาปักไว้ ดินวัสดุปลูกนี่กะยังบ่ถูกต้องปานใดดอกค่ะ แต่ว่าก็ต้องเสียบไปก่อน เพราะว่าแม่กำนันบ่มีวัสดุที่ถูกต้องกับเขาเนาะ ไม่มีมะพร้าวสับเนาะ ยังไม่มีนะคะ ก็เลยเสียบไว้ในดินใบก้ามปูไปพลางๆก่อน เผื่อว่าให้น้องติดสักนิดนึงก่อนเนาะ ค่อยเปลี่ยนไปใช้วัสดุที่ถูกต้องของเขาเนาะ อันนี้ก็ดีใจเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือสตอรี่ของต้นอิพิขาวต้นนี้นะคะ เนี่ยดีใจมากๆเลยเนาะ เราก็ได้ช่วยเหลือต้นไม้ให้ฟื้นคืนมา ให้ได้ขยายพันธุ์ ให้ได้เยอะๆ มีเยอะๆ เพื่อที่จะให้เราได้เป็นอาหารตาอาหารใจเนาะ สำหรับเรื่องของกระแสหรือเรื่องของราคาถึงแม้ว่าเขาจะลดลงแต่ความสวยเขาไม่ลดลงเนาะ กระแสเขาจะลดลงแต่ความงามเขาไม่ลดลง อันนี้คือต้นไม้ในกระแสเมื่อก่อนนะคะเนาะ ต้นไม้ที่มีกระแส เมื่อก่อนเนี่ยเท่านี้เราจับต้องไม่ได้หรอก <laughs> ได้แต่เบิ่งหั่นล่ะพี่น้อง เราอยากได้เป็นเจ้าของก็คงไม่ได้หรอกเมื่อก่อนเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือเราได้แล้วเนาะ เราได้แล้ว แม่กำนันก็จะพยายามเลี้ยงเขาให้โตขยายพันธุ์เขาให้เยอะ ก็ให้สวยงามประดับไว้เนาะ ประดับไว้ในบ้านเราเป็นไม้ด่างไม้ประดับที่ชื่นชอบต่อไปเนาะค่ะเนาะ นี่ ถึงแม้ว่ากระแสตอนนี้ก็สิลงมา แต่ความสวยความงามเขาก็บ่ลดดอกเนาะ กระแสลดราคาลดบ่เป็นหยังค่ะ ยิ่งดีมันเป็นการดีที่เราจับต้องไม้เทพไม้แรไม้ที่อยู่ในดาวอังคารเมื่อก่อนได้ทุกต้นทุกตัวนะคะ สำหรับแต่บางตัวก็ยังแรงอยู่ <laughs> บางตัวก็ยังแรงอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ต้นนี้แม่กำนันก็ถือว่าโชคดีนะคะ ได้น้องมาเลี้ยงนะคะ เนี่ย โอเค อันนี้ก็คือสตอรี่เนาะค่ะ สตอรี่ของอิพิด่างขาวต้นนี้นะคะ อันนี้ก็จะเฉานิดนึงเนาะ เพราะว่าเราตัดสดเข้ามาเนาะ เราตัดสดเข้ามา แต่เราก็จะมาพูดกับเขาบ่อยๆ นี่เคล็ดลับของแม่กำนัน เว้านำดูๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกท่าน แม่กำนันสวัสดีค่ะ